สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับโรคซึมเศร้านะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะพาช่วยกันอธิบายว่าโรคซึมเศร้านะครับ มีต้นกำเนิดจากอะไร แล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรครับ โรคซึมเศร้านะครับ หรือว่า depression นะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นโรคทางการแพทย์นั่นเอง จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่าโรคซึมเศร้ากับซึมเศร้าเนี่ยต่างกันยังไง ซึ่งถ้าไปย้อนดูคำนิยามของโรคซึมเศร้านะครับเอ่อเขาจะบอกเลยเลยว่าโรคซึมเศร้านะครับมีอาการมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป ซึ่งนี่ก็คือ keyword ของโรคซึมเศร้านั่นเองครับที่มีอาการมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยยกตัวอย่างเช่น เบื่ออาหารนอนไม่หลับเครียดเป็นต้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับเอ่อเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแอหรือว่าเอ่อมีความผิดปกติทางด้านจิตใจนะครับแต่เป็นเพียงเพราะตัวโรคนะครับซึ่งถ้าได้รับการรักษาเนี่ยอาการก็จะหายหรือว่าทุเลาลงนั่นเองครับ คนอาจจะบอกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกี่ยวกับสารเคมีในร่างกายที่มันหลั่งผิดปกติเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าคืออะไรกันบ้างครับ
โรคซึมเศร้าจัดว่าเป็นโรคทางจิตเวชโรคหนึ่งค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด พฤติกรรม หรือว่ามีอาการทางด้านร่างกายต่างๆ เข้ามาด้วย
ครับสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มีหลายประการด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างสาเหตุหลักๆที่เกิดโรคซึมเศร้านะครับซึ่งโรคซึมเศร้านะครับหนึ่งเลยก็คือลักษณะนิสัยพื้นฐานอาจจะเป็นคน introvert เนาะเอ่อเก็บตัวไม่เข้าสังคมหรือว่าเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยนะครับสองเลยก็คือกรรมพันธุ์อาจจะได้รับตกทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษปู่พ่อแม่ปู่ย่าตายายจนมาถึงรุ่นเรานะครับ สามเลยเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาสภาพแวดล้อมที่อาที่อาศัยอยู่นะครับหรือว่าบริบทในสังคมก็หล่อหลอมให้เกิดเป็นความคิดความต่อยอดนะครับให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้ก็คือสารเคมีในสมองต้องบอกเลยว่าคนเรานะครับมีสารสื่อประสาทหรือว่าระบบประสาทเนี่ยเป็นล้านๆสารสื่อประสาทนะครับที่จะส่งไปยังมือของเราไปยังตัวของเรานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เอ่อชีวิตเรานะครับเป็นปกติสุขนั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยนะครับสมองของคนเราเนี่ยเวลาเราเจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับเห็นสีแสงกลิ่นเสียงนะครับเอ่อก็จะเป็นเรื่องปกติของคนแล้วเนาะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าคนเรานะครับรับความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะได้รับความรู้สึกที่เยอะกว่าคนนั้นบางคนอาจจะมีแบบเอ่อได้กลิ่นได้เสียงที่มากกว่าอีกคนหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับพวกสารสื่ออารมณ์นะครับที่หลั่งในสมองเรา นั่นก็คือซีโรโทนินแล้วก็โดปามีนนะครับ ซึ่งความรู้สึกของคนเราเนี่ยก็จะหลั่งออกมาได้แตกต่างกันนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อเวลาที่สารเหล่านี้หลั่งมานะครับ แต่ละคนเนี่ยความรู้สึกก็จะไม่เท่ากันนั่นเองครับ ซึ่งบางคนก็จะทำให้เกิดภาวะที่อ่อนไหวง่าย มีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ก้าวร้าวกว่าปกติ ซึ่งเอ่อจากการที่สำรวจนะครับหรือว่าศึกษานะครับ พบว่าผู้ป่วยที่มีโรคซึมเศร้านะครับ จะมีการหลั่งสารซีโรโทนินแล้วก็โดปามีนนะครับผิดปกติ ซึ่งสารซีโรโทนินนะครับก็เกี่ยวข้องกับความสุข ความเจ็บปวด ความโกรธนะครับเอ่อความก้าวร้าวนะครับ ส่วนโดพามีนเนี่ยนะครับเอ่อก็เกี่ยวข้องกับความมั่นใจ ความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะ ความกระฉับกระเฉง แล้วก็สมาธินั่นเองครับ ซึ่งถ้าสารพวกนี้นะครับต่ำลงนะครับ ก็จะให้เกิดอาการเหนื่อย เฉื่อยชา กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ หรือว่ากินเยอะไป กินน้อยไป มีอารมณ์ที่สิ้นยินดีนะครับ ซึ่งก็ตรงกับภาวะซึมเศร้านั่นเอง ซึ่ง keyword สำคัญของภาวะซึมเศร้านะครับ ก็คือมีอาการมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป
ประเภทของโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้ามีหลายประเภททำให้ผู้ป่วยซึมเศร้าแต่ละคนมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่น โรคซึมเศร้าแบบ Major Depression โรคซึมเศร้าชนิดนี้ ผู้ป่วยมีอารมณ์ซึมเศร้านานกว่า สอง สัปดาห์ โดยมากมักมีอาการซึมเศร้ามากจนไม่มีความสุข รู้สึกหงุดหงิด ไม่มีเรี่ยวแรงครับ ต่อไปโรคซึมเศร้าแบบ Dysthymia โรคซึมเศร้าชนิดนี้ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงน้อยกว่าชนิด Major Depression ครับ แต่จะมีอาการต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ปี อาการไม่รุนแรงถึงขั้นทำอะไรไม่ได้ครับ แต่จะรู้สึกไม่แต่จะรู้สึกไม่อยากอาหารหรือกินมากไป นอนไม่หลับหรือนอนมากไปครับ ต่อไปนะครับ โรคซึมเศร้าที่เกิดขึ้นก่อนมีระดูนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการจะจะมีอาการเกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายก่อนมีระดู อาการจะดีขึ้นภายในสอง สองสามวันหลังจากมีระดูนะครับ อาการที่พบบ่อยคืออารมณ์แกว่ง รู้สึกเศร้าอ่อนไหวง่าย รู้สึกสิ้นหวังครับ
ครับสำหรับอาการของโรคซึมเศร้านะครับก็เป็นอาการที่แพทย์เนี่ยใช้ในการวินิจฉัยผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับเพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะครับถ้าเข้าข่ายมากกว่า ห้า ข้อหรือว่ามีอาการมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไปก็อาจจะเข้าข่ายเสี่ยงภาวะโรคซึมเศร้านั่นเองครับ หนึ่ง คือรู้สึกเศร้าเบื่อหน่ายท้อแท้ สอง นะครับเลิกสนใจในสิ่งที่ชอบ สาม มีพฤติกรรมเกียมการกินเปลี่ยนไปกินมากไปหรือว่ากินน้อยไป สี่ นะครับจากที่เคยหลับง่ายก็หลับยากขึ้น ห้า มีอาการกระวนกระวายหรือเฉื่อยชา หก รู้สึกหมดเรี่ยวแรง เจ็ด รู้สึกไร้ค่าแล้วก็โทษตัวเองในทุกๆเรื่อง แปด ไม่มีสมาธิในการทำงานหรือทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน และ เก้า นะครับ คือคิดถึงความตายเป็นเอกนะครับ การรักษานะครับ การรักษาโรคนี้นะครับเอ่อจะรักษาด้วยยาแก้ซึมเศร้าเนาะที่ใช้กันเอ่อซึ่งจะออกฤทธิ์นะครับโดยการไปปรับสมดุลระบบสารเคมีนั่นเอง ยากลุ่มที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ส่วนมากจะเป็นยากลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ นะครับ ซึ่งกลไกสำคัญเนี่ยจะไปยับยั้งการดูดซึมซีโรโทนินนะครับกลับเข้าเซลล์เอ่อซึ่งจะทำให้ซีโรโทนินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของข้อต่อระบบประสาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องพึ่งยาแต่จะเป็นการบำบัดนะครับ โดยแพทย์เนี่ยอาจจะให้การรักษาด้วยการเอ่อมองการแก้ปัญหาต่างๆในมุมมองใหม่ๆนะครับ หรือว่ามีแนวทางในการปรับตัว หรือว่าการหาสิ่งที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจหรือว่าบรรเทาจิตใจให้เย็นลงนะครับ ครับสำหรับผลกระทบนะครับในปัจจุบันเนี่ยโลกเรานะครับมีประชากรมากถึง เจ็ดจุดหก พันล้านคน และมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามากกว่า สามร้อย ล้านคนนะครับหรือคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนในคนไทยเนี่ยที่มีประชากรมากถึง หกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับหรือว่าถึง หกสิบเก้า ล้านคนนะครับมีผู้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับมากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนหรือว่าคิดเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในประชากรทั้งหมดนะครับ